สวัสดีครับพบกับTKrangersนะครับ reset ลีก PVP เรียบร้อยนะครับแบบลั่นตู้กาชากันไปหรือยังนะเหมือนตู้กาชา จะหมดเพิ่ม rate น่าจะหมดเพิ่ม rate นะครับซึ่งเพิ่ม rate อีกครั้งหนึ่งจะมากลางสัปดาห์นี้นะครับก็ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นตู้คู่เทพไหมนะเพราะว่าตู้คู่เทพน่าจะมา2รอบครับแต่ว่า collabo มันใกล้จบแล้วนะครับ collabo นะครับรอบนี้นะจบวันที่30 30วันจันทร์30วันจันทร์นะยังเหลือเวลาอยู่สำหรับตู้คู่เทพแต่ว่าจะมาช่วงแบบ 3-4 วันสุดท้ายแล้วไหมนะครับส่วนเกียร์เดี๋ยวผมรอเพิ่ม rate นะเพราะว่าเกียร์เนี่ย หลายๆคนก็ ตู้บาวหมดไปแล้วหมดโอกาสไปแล้วนะเหลือตู้ซัลลี่นะครับคือเกียร์เนี่ยหลายคนก็คอมเมนต์บอกว่า มันเห็นผลมากเลยพี่นะครับซึ่งผมก็บอกไปแล้วนะครับว่าเกียร์นะทำข้าวมาแบบนี้มันก็คือเป็นการเสริมนะครับระดับแรกนะผมบอกแล้วนะครับว่าเอาโดนแน่นอนก่อนนะครับแล้วก็ต่อมาก็คืออัปเกรดธาตุคือผมว่าจริงๆแค่2ระดับเนี้ยมันก็รุนแรงมากพอแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ในลีกที่แบบเฮ้ยค่อนข้างตึงเนี่ยเอาเจาะ skill เข้าไปอีกเนี่ยผมว่ามันก็เพิ่มผลขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่ามันยังไม่ได้เหนือกว่าอัปเกรดธาตุนะผมว่ามันแค่เสริมความแรงให้มันมากขึ้นไปอีกฉะนั้นเนี่ยเกียร์อยากมีอยู่แล้วครับอยากทดสอบแต่ปัญหาคือมันออกค่อนข้างจะยากนะไม่เหมือน Ranger นะ Ranger รอบนี้ผมค่อนข้างจะได้หลาย ID แล้วนะครับ เกียร์เดี๋ยวไว้รอเพิ่ม rate นะครับก็ใครอยากได้ Ranger Gear Pack เดือนนี้เตรียมพร้อมได้เลยนะครับกลางสัปดาห์หน้าเพิ่ม rate นะครับหรือจะจัดตอนนี้เลยก็ได้นะบางคนอาจจะโชคดีกับตู้ไม่เพิ่ม rate นะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ Line Facebook Google เพิ่นครับเติมถูกหลักๆคือ iOS ครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็คต่างๆจากร้านลุงฝากร้านลุงเปิดกระชาได้เลยนะครับส่วน Android ครับแพ็คหลักนะต้องจัดเลยนะครับ Ranger Pass กับการ์ด Ranger พิเศษนะครับ Ranger Pass นี่คือ แต้มครบก็ไปจัดได้เลยครับการ์ด Ranger พิเศษเนี่ยเรารับให้ครบนะเติมได้เลยนะคนที่ใช้ Android เนี่ยต้องรีบจัดเลยนะครับแต่ลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับทักแชทไปแจ้งแพ็คกับระบบที่เติมมาเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะครับแล้วก็เป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel นะได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็ร้านลุงยังรับเติมเกม Idle Rangers นะใครเล่นเกมนั้นก็รีบไปจัดกันได้ครับขอได้ Ranger Gear Pack จำยำจากร้าน Lungyut Channel นะครับ เมื่อวานที่เพจผมลงคือที่ลงเนี่ยเพราะว่าอยากจะรู้ว่าระดับความเกลือเป็นยังไงครับผมว่าทำบิงโกรูปนี้นะที่เพจผมนะใครอยากเล่นก็ไปเล่นที่เพจได้นะครับก็ save รูปนะแล้วก็ไปการครับคือด้วย Ranger เนี่ยที่ผม คัดมาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ถือว่าอยู่ในระดับที่เคยดีมากๆแต่ปัจจุบันก็ยังจะดีอยู่นะครับก็ถือว่าเป็น Ranger ตัวที่ค่อนข้างจะใช้ดีนะครับปรากฏว่าติดบิงโกกันน้อยมากนะครับคืออย่างของผม ID หลักเนี่ยก็ติดบิงโกมาแค่2บิงโกเท่านั้นนะครับซึ่งแบบว่ามันก็ทำให้เห็นนะว่าแบบว่าเฮ้ย Ranger ตัวที่แบบเก่งๆในแต่ละรอบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ติดกันมากนักถ้าไม่ใช่สายเติมนะต้องเน้นก่อนนะคือถ้าเกิดเป็นสายเติมที่แบบเฮ้ยเติมเยอะมากๆเนี้ยอันนี้คือเขาอาจจะมีแบบหมดเลยก็ได้นะครับหรือ ID ที่แบบระดับเติมสูงๆเนี่ยบางคนก็ไม่ได้มีครบทุกตัวนะ อาจจะอย่างของผมหลักๆคือผมจะเติมแพ็ค ผมไม่ค่อยได้เติม ruby เท่าไหร่แต่เดือนนี้ใช้คำว่าเดี๋ยวต้องเตรียมโดนแล้วนะเพราะว่าผมจะต้องเปิดเกียร์ การันตี1ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเกมพัฒนาต่อยาวนานแน่นอนนะเมื่อวานพูดไปแล้วครับเรื่องของประเด็นว่าเฮ้ยเกมจะปิดหรือเปล่า คือประเด็นนะมีมาตลอดทุกปีมีมาตลอดเวลาครับจากคนที่เขาแบบไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรในเกมนะ ตอนนี้เหลือแค่4ครั้ง เอ้ยโอเคน่าจะรอดอยู่4ครั้ง800 ruby อันนี้ตอนนี้มี300แล้วอากาศอีก500 ruby เดี๋ยวเพิ่มอะไรก่อนกลางสัปดาห์นี้น่าจะต้องตำแล้วล่ะสักอย่างหนึ่งนะ โดนอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมอยากได้แว่นชิองเป็นหลักนะครับแต่ว่าถ้าออกเป็นเกียร์ แหวนทองทัดแสงก็โอเคนะผมก็ไปใส่ให้กับบาวร็อกนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาเล่นบิงโกกันมาดูกันว่าบิงโกในเกมจะเป็นยังไงบ้างนะครับเป้าหมายเดือนหน้าแจ้งแล้วนะครับเดือนหน้าเนี่ยเป็นรอบปกตินะเดือนหน้ารอบปกติก็ Ranger ตามธาตุไปได้ดูในสมุดสะสมได้เลยครับธาตุมันไล่มานะ Ranger ปกติ2ตัวครับแล้วก็แสงมืดใหม่1ตัวซึ่ง เราเดาว่าเป็นแสงใหม่เพราะมืดมาติดกัน2รอบแล้วไม่น่าจะเป็นมืด3รอบครับก็น่าจะเป็นแสงใหม่นะครับแล้วก็เกียร์มาใหม่นะเกียร์ summer ครับของเก่าของใหม่มาแน่นอนครับใครอยากได้โดนแน่นอนก็เดือนหน้าแต่ว่ารอบเกียร์ของตัวเกมจะไม่มีธาตุไม่ใช่เกียร์ธาตุไม่ใช่เกียร์ธาตุก็ไม่มีครับเกียร์ธาตุนะก็ต้องไปรอดูว่ามันโจทย์แค่ไหนนะครับอันนี้1สัปดาห์แล้วนะ แต่ว่าของวันนี้ผมยังไม่ได้เล่นนะครับเดี๋ยวลองเล่นให้ดูครับเพราะว่าบางคนอาจจะมาเล่นกันใหม่ๆหรือบางคนอาจจะเป็นแบบผู้เล่นเก่านะครับก็จริงๆรู้กันอยู่แล้วครับ บิงโกนี่คือผมให้ดูอยู่แล้วนะครับว่าบิงโกเนี่ยดูนะครับมันซ้ำตั้งแต่วันแรกแล้วผมก็เคยเล่นให้ดูไปแล้วหลายครั้งนะครับว่าสมมติเราหัวร้อน เรา รีบกดดูโฆษณามันซ้ำครับมันจะซ้ำจนแบบว่า <laughs> ซ้ำจนหัวร้อนนะ ครับเนี่ยดูนะครับนี่มันซ้ำอย่างน่าเกลียดมากๆแต่ว่ามันก็เป็นอัตราการสุ่มนะคือบางอดีก็จะแบบโชคดีจัดๆนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะมีติดสักบิงโกไหมกับการหมุน24ครั้งนะครับ คือถ้าเกิดดูโฆษณาเนี่ยบางคนก็อาจจะไวมากขึ้นอยู่เหมือนกันนะผมว่ามันก็มีผลนะครับ นี่โอ้โหอะไรครับมันออกมันทิ่มไปที่ขนนก3 ทีแล้วนะในอย่างที่บอกนะ คือ อะไรก็ตามที่มันเป็นแบบว่าเป็นดิจิตอลนะเขาควบคุมได้เขาตั้งระบบได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็อย่าไปซีเรียสครับเล่นไปตามธรรมชาติครับ เพราะว่าเวลาโหเหลืออีกตั้ง21วันเนี่ยเอาออกขนนกอีกแล้ว ขนกูเต็มตัวแล้วนะ <laughs> เนี่ยครับดูสิเผื่อบางคนนะดองมา7วันได้สักหนึ่งบิงโกนะครับ อันนี้ผมเล่นแบบไม่กดดูโฆษณานะเพราะว่า โฆษณามันเยอะอยู่เหมือนกันเดี๋ยวนี้โฆษณามันเบิ้ลด้วยนะเบิ้ลมานานแล้วน่าจะมี 2-3 เดือนแล้วนะครับ โอ้โหดูทรงแล้ววันนี้ไม่น่าจะมีไม่น่าจะมีบิงโก เดี๋ยวผมต้องหวังพึ่งตรงนี้นะเพราะว่าผมต้องการ50 รูบี้นะครับโอ้โหนี่เพิ่งออกแล้วมันออกซ้ำที่เดิมตลอดเลย เอาดีมีลุ้นไว้ เผื่อจะติดตั้งหนึ่งบิงโกนะครับ ส่วนสุ่มซ้ำเนี่ยสุ่มไป10 ทีแล้ว ดองมา1วันครับ คือช่องสุ่มซ้ำผมเน้นไปแล้วนะครับว่า อย่าเพิ่งใช้ไปใช้ตอนหลังๆก็ได้ยกเว้นว่าแบบว่าเฮ้ยรีบจริงๆจำเป็นจะต้องรีบใช้ เพื่อที่จะเอา รูบี้นะครับหรืออะไรก็ได้นะอันนี้ก็เล่นนะครับอันนี้เงี้ยผมเล่นไปเนี่ยดองมาโหเหลือตั้ง21วันแป๊บเดียวเหลืออีกไม่กี่รูนะ เดี๋ยวลองไปดูไอดีอื่นเดี๋ยวดูไอดีนี้ได้ไปเท่าไหร่วะ7 8 9 10 11 12 13 13 อันเดี๋ยวลองเล่นอีกสัก2 ID แล้วกันID 2นะครับ ID 2ผมก็ได้ ชีองไปแล้วสบายใจนะครับID ไหนที่ได้ชีองไวครับเดือนหน้าก็ไปลุ้นแสงใหม่นะครับซึ่งผมว่ามันน่าจะเก่งนะแต่ว่าเรายังไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันจะเก่งในทิศทางไหนนะครับดูครับ PVP แบบไม่เล่นเลยเล่นน้อยมากครับ หลังๆผม PVP ไม่ได้เล่นนะคือปั้น Ranger มาเพื่อวางเกมตั้งรับอย่างเดียวเลย น่าจะท้องหนึ่ง น่าจะท้องหนึ่งนะออเพชร3อ่ะโอเคโอ้โหนี่ก็ถือว่าโอเคนะ นะอันนี้เหมือนกันครับตัวกระชากก็เก็บไปเปิดเดือนหน้าตู้นี้ผม มันไม่มีตัวไหนน่าใช้แล้วอะ บิงโกครับ โอเคมาดูกันครับว่าเทียบกับ ID หลักคือผมลองเล่นให้ดู3 ID นะว่ามันจะแบบว่า ซ้ำขนาดไหนเมื่อกี้ ID หลักซ้ำไป11ทีครับ ได้ไป13 31นะครับคือบางคนอาจจะแบบว่าบิงโกไวกว่าคนอื่น นะคือบางคนอาจจะแบบว่าดูโฆษณาแล้วโชคดี นะครับคือถ้าเกิดดูในช่วงวันแรกๆเนี่ยผมว่ามันจะเหลือ margin อีกเยอะก็คือเหลือช่องว่างเยอะให้มันแบบไปตกที่อื่นนะ มันก็เป็นไปได้นะครับ ฉะนั้นนะตรงนี้ผมถึงบอกว่าเฮ้ยอย่าไปซีเรียสระบบเกมมันก็เหมือนสุ่มตู้กาชาทุกอย่างในเกมอะเอาจริงๆทุกอย่างในเกมเลยนะครับมันจะเป็นระบบสุ่มอะตามช่วงเวลาตามอะไรก็ไม่รู้นะครับ เปลี่ยนความสามารถนะครับ9ดาวนะครับใช้ตั๋ว reset ใช่ไหมหรือว่าเราเปลี่ยน option เกียร์นะครับสมมุติอยากจะได้รถแร่เนี่ยไม่ออกเลยนะครับหรือว่าได้รถแร่แล้วอยากจะได้เป็น18 เปอร์หรือว่าได้ค่าที่ต้องการแต่ต้องการได้ตัวเลขค่าตันซึ่งเกมเขาทำ feature ใหม่ มาสักพักหนึ่งนะก็ถือว่าดีนะจะได้ไม่ต้องถามว่าค่าเกียร์นี้มันตันเท่าไหร่ครับ ฉะนั้นเนี่ยบางช่วงอ่ะมันแบบเร็วเร็วร้ายสุดๆผมถึงบอกว่าบางทีเนี่ยมันต้องแบบใจเย็นหน่อย พักก่อนไหมแล้วรอแบบว่าเฮ้ยช่วงนี้มันเหมือนเป็นช่วงกากแล้วอ่ะก็พักก่อน นะครับอย่าไปรีบเล่น จนหมดนะครับเพราะว่าผมเคยเล่นให้ดูมาหมดแล้วว่ามันแบบโอ้โหบางช่วงมันแบบแย่จริงนะตั๋ว reset นี่แบบว่าโดนเลย14ใบแล้วก็ไม่ได้ด้วยครับ ส่วนเมื่อวาน ผมเพิ่งเจอครั้งแรกอ่ะใครที่สอบถามเข้ามาผมก็จะยังส่งรูปเหมือนเดิมนะเพราะว่าส่วนใหญ่ทักมาที่เพจนะว่าขึ้นยืนยันครับ ขึ้นยืนยันไม่สำเร็จเนี่ยมันเกิดจาก คือปกติผมจะแก้หายได้หมดเลยนะครับแต่คราวนี้เมื่อวานเนี่ยมันไปเกิดขึ้นใน iPad เมื่อวานเกิดขึ้นใน iPad กับ ID ขโมยแฟนนะครับตอนช่วงใกล้ปิดลีกนะน่าจะประมาณสัก40ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายประมาณนี้ปรากฏว่ามันขึ้นเชื่อมต่อล้มเหลวนะครับแล้วก็ กดต่อไม่ได้นะครับพอเข้าเกมมามันขึ้นยืนยันไม่สำเร็จผมก็เปลี่ยนสลับ ID เอา ID ลึกลับเข้ามาแทนแล้วก็สลับเปลี่ยน ID ก็ไม่ได้พอเปลี่ยนเครื่องมาเข้าที่ Android ก็ไม่ได้แสดงว่าเฮ้ยปัญหาเนี้ยมันไม่มีวิธีแก้จริงซึ่งผมก็คอมเมนต์บอกไปแบบนั้นนะว่ามันไม่มีวิธีแก้มันต้องรอเกมหายมันต้องรอให้แบบว่าเกมหายเองนะครับ ซึ่งเมื่อวานผมก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเสียโอกาส ว่ากดรับอะไรไม่ครบหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ฉะนั้นใครเจอปัญหาเนี้ยผมจะส่งรูปเดิมไปให้ดูนะครับว่ามันต้องรอหายซึ่งเดี๋ยวปัญหาเนี้ยผมก็จะไปแจ้งเกมว่าเฮ้ยมันส่งผลทำให้คนเขาเสียโอกาสนะนะครับบางทีก็เข้าเกมได้แล้วโอเค login ได้แล้วแต่ว่าภารกิจเนี่ยพอไม่ได้ทำปุ๊บเนี่ยมันเสียโอกาสอยู่เหมือนกันนะเมื่อวานผมก็เลยคิดว่า ID ขโมยแฟนน่า จะกดรับอะไรไม่ครบนะครับ เดี๋ยวเข้า ID ขโมยแฟนให้ดูเลยดีกว่านะครับID 2ครับก็ได้ไปหลายรูอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่ได้ติดบิงโกนะ ได้15โอ้อันนี้ได้15นะซ้ำ9เห็นไหมแต่ละ ID ก็ไม่เหมือนกันครับ โอเคผมเข้า ID ได้เรียบร้อยนะครับก็ อย่างที่บอกใครเจอปัญหานี้ แล้วแก้ได้ผมว่าไม่น่าจะแก้ได้นะครับถ้าสมมติเป็นปกติผมเล่นด้วย Android เนี่ย มันจะ ใช้วิธีปัดเกมทิ้งนะครับหรือว่ารีมือถือนะผมแก้ได้เลยนะครับแต่เมื่อวานพอไปเจอใน iPad ปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าข้อมูลเกมมันค้างไปเลยนะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่คือ 100% น่าจะเจอเหมือนกันหมดก็คือตี PVP หรือเล่นโหมดใดโหมดหนึ่งแต่ส่วนใหญ่จะเป็น PVP มากกว่านะครับแล้วก็ มันขึ้นเชื่อมต่อล้มเหลวนะครับแล้วก็กดไม่ได้กดปิดก็ไม่ได้กดรีก็ไม่ได้รีเน็ตอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ครับมันต้องปัดเกมทิ้งแล้วเข้าใหม่พอเข้าเกมมาปุ๊บขึ้นยืนยันไม่สำเร็จ นะครับหรือว่าขึ้น login อีกครั้งเหมือนกันนะคล้ายๆกันขึ้น login อีกครั้งหรือว่าขึ้นยืนยันไม่สำเร็จนี่คือจบเลยนะครับเนี่ยผมเสียโอกาสอยู่เหมือนกันนะไม่งั้นนะดันไปเพชร1ได้เลยนะครับ ซึ่งไอดีนี้ก็เรียกได้ว่าแผนการชัดเจนนะเดี๋ยวดูเมื่อวานผมไม่แน่ใจว่าบิงโกผมกดรับไปหมดหรือยัง ไม่ได้รับเนี่ยเห็นไหมเสียโอกาสเลยว่าเมื่อวานเนี่ยเห็นไหมผมเล่นบิงโกไปหมดแล้วผมยังไม่ได้กดรับเหมือนผมจะไปเล่น PVP แล้วผมจะมากดรับบิงโกเห็นไหมโหบิงโกหายไปเลยครับ4อันเนี่ยเห็นไหมเสียโอกาสสุดๆ เนี่ยเซ็งเป็ดเลยนะ4อันนะ ดูดิเดี๋ยวเพื่อ4อันแล้วไม่ซ้ำเลยแต่มันก็ไม่ได้อยู่ดีนะมันก็เหมือนกับเสียโอกาสไป4อันนะครับ แย่นะแย่นะเอาจริงใครเจอปัญหานี้หัวร้อนเลยครับยิ่งถ้าสมมติว่าเขาเป็นผู้เล่นที่แบบว่าเฮ้ยจะต้องทำแต้ม หรือว่าต้องทำอะไร รีบๆเร่งๆใน PVP วันนั้นนะผมว่าเซ็งนะคือโอเคแหละว่าอย่างน้อยๆก็ได้เข้าเกมแล้วเข้ามารับ login แล้วนะครับแต่ว่าพวกภารกิจในเกมเงี้ย <laughs> บางทีมันนิดๆหน่อยๆนะ ดูดิเกมจะใจดีไหม คือมันน่าจะเป็นปัญหาทางเทคนิคอ่ะเราเรียกว่าแบบเหมือนข้อมูลมัน duplicate คือเหมือนข้อมูลมันซ้ำมันซ้อนนะครับ หรือข้อมูลมันค้างอยู่ในระบบนะครับเพราะว่า มันเหมือนแบบ ไม่ได้ออกเกมอ่ะ เหมือนแบบข้อมูล ID ของเราอ่ะมันค้างอยู่ในระบบ นะครับมันก็เลยเข้าใจว่า ID นี้มันเข้าอยู่แล้วมันก็เลยเข้าไม่ได้นะครับ หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ก็เป็นปัญหาที่ผมว่าแจ้งไปก็แก้อะไรไม่ได้นะเพราะว่าปัญหานี้คนแจ้งมาแบบหลายเดือนแล้วนะครับแล้วก็ เกิน500คนที่ถามผมเข้ามาคือผมก็ทำคลิปให้ดูตลอดครับว่ามันทำอะไรไม่ได้ครับรอจนกว่ามันจะหายเองคือมันเหมือนประมาณว่า ข้อมูลมันค้างอ่ะพอข้อมูลมันค้างปุ๊บมันก็ทำอะไรไม่ได้ พอข้อมูลค้างปุ๊บมันก็ต้องรอให้มันหายเองซึ่งก็ไม่สามารถรู้เวลาได้เหมือนกันครับว่าจะกี่โมงอย่างเมื่อวานผมเจอตอนเกือบ4 ทุ่มใช่ไหมอันนี้ผมเพิ่งมาเข้าเกมตอนนี้นะครับก็ประมาณนี้นะ คือปัญหาบางอย่างก็เดี๋ยวไลฟ์ทางการพฤหัสนี้แจ้งวันเลยครับพฤหัสที่26ไลฟ์ทางการนะอยากรู้ข้อมูลอะไรก็ไปสอบถามกันในไลฟ์ครับหรือจะฝากถามก็ได้นะเพราะว่าทุกข้อมูลเนี่ยเพื่อนๆถามเข้ามาผมจะไปคุยหลังไมค์อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า เขาจะจัดการไหมเขาจะทำไหมอันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะนะครับส่วนข้อมูลการ spoil ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่า ยังไงนะครับโอเคบิงโกวันนี้ ID หลักซ้ำไป11นะครับ ID 2ซ้ำไป9ส่วน ID นี้คือมันขาดไป4อันนะก็ซ้ำไป7 4อันก็คิดว่า อาจจะซ้ำสักประมาณ9ก็น่าจะดีใช้ได้ นะอ่ะก็โอเคนะครับอย่าหัวร้อนนะครับอยากรีบก็กดดูโฆษณาก็ได้นะแบบไม่ซีเรียสก็กดดูโฆษณาไปเรื่อยๆครับถามว่ากดดูโฆษณามันไวขึ้นไหมมันก็มีผลนะมันไวขึ้นนะครับมันไวขึ้นเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะยังซ้ำอยู่เหมือนเดิมแต่มันอาจจะโชคดี สมมติอย่างเงี้ยผมเล่น24ครั้งกดโฆษณาดู9รอบ10รอบเงี้ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นมาได้สัก 1-2 ช่องก็เรียกได้ว่ามันก็ไวขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดไม่รีบก็อย่างที่บอกครับว่ากิจกรรมเนี่ยครบผมทำให้ดูทุกรอบครบแน่นอนไม่มีทางที่จะไม่ครบนะครับเพียงแต่ว่าพอมันซ้ำปุ๊บเนี่ยตั๋ว reset ตั๋วเลือกนะครับตั๋วเลือกช่องเนี่ยอย่าเพิ่งใช้ไปใช้วันสุดท้ายนะครับหรือถ้าสุดท้ายมันไม่ครบจริงๆเนี่ยบางทีมันก็จะมีแค่บางช่องที่อาจจะไม่ได้จำเป็นสักเท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยบิงโกครับบิงโกที่เล่นในเพจนะกับบิงโกในชีวิตจริงโอ้ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะก็ค่อนข้างจะเหลือนะครับเอาใจช่วยแล้วกันเพื่อนๆทุกคนครับก็เกมพัฒนาต่อยาวนานนะไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรอย่างแน่นอนครับก็ที่เหลือก็รอลุ้นแล้วกันครับส่วนการวางแผนเนี่ย บางคนบอกว่าพี่ผมไม่อยากจะวางแผนแล้วคือการวางแผนมันจะเป็นเรื่องที่ดีตรงที่ว่าถ้าวางแผนเราได้เปิดนะบางคนไม่วางแผนคืออ้าวไอ้นี่มาเฉยเลยไม่มีอะไรให้เปิดเลยนะครับฉะนั้นนะวางแผนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีครับส่วนวางแผนแล้วสุดท้ายมันสำเร็จหรือไม่สำเร็จเราก็ยังได้วางแผนได้ลองทำนะดีกว่าไม่วางแผนไม่ทำอะไรเลยครับคือถามว่า Ranger บทมันจะมาเองมันมาเองไหมมันก็เป็นแบบนั้นแหละแต่คราวนี้เนี่ยเรื่องของ step ตู้พิเศษตู้แปลกๆเนี่ยเราก็จะบอกแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีอะไรมาตอนไหนคืออย่างน้อยถ้าเกิดเราวางแผนว่าอ่ะเราได้เก็บมันก็ยังได้ลุ้นนะคืออย่างน้องๆที่บอกว่าพี่ผมไม่อยากวางแผนและได้เปิดตลอดอ้าวคุณได้วางแผนแล้วคุณได้เปิดตลอดเพราะคุณได้วางแผนว่าไอ้เดี๋ยวมันจะมีอะไรก็คือได้เปิดตลอดแต่ไอ้มาไม่มาเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องนึงแต่สมมติกับอีกคนนึงแบบไม่ได้วางแผนเลยพี่ไม่เหลืออะไรตลอดเลยแล้วก็ดูคนอื่นเขาเปิดกันตาปิบๆเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงนะนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่วางแผนเลยอ่ะเหลือตั๋ว5ใบ15ใบ แล้วเปิดได้โอ้โหอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคของเขาแล้วกันอันนี้แล้วแต่ผมมองว่าวางแผนเอาไว้ก่อนสำคัญนะหลายคนที่ผมบอกว่าให้วางแผนเนี่ยเขาก็สำเร็จกันหลายคนแต่ว่าคนที่ไม่สำเร็จก็ต้องมีอยู่แล้วนะเอาใจช่วยสู้ๆแล้วกันนะครับอันนั้นเกิดมีทุนอยู่โอ้สบายเลยครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกหลักๆคือ iOS ครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็คต่างแต่ร้านลุงฝากร้านลุงเปิดกาชาได้เลยนะครับส่วน Android ครับ Ranger Pass การ Ranger พิเศษเป็นหลักเลยนะครับเราใช้ Android กันนะต้องรีบจัดกันที่ร้านลุงเลยครับแต่ลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับทักแชทไปแจ้งนะครับระบบกับแพ็คที่จะเติมเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็ร้านลุงรับเติม LINE Idle Rangers สนใจรีบไปจัดกันได้ขอได้ Ranger Gear แพ็คจำๆจากร้าน Lungyut Channel นะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ